ตอนนี้นะครับเกียร์อยู่ที่ kawaguchiko นะครับ
นี่นะครับ wine lounge เขานะครับ ทั้งหมดนี่นะฮะดื่มฟรีนะครับ สามารถกดดื่มเท่าไหร่ก็ได้นะครับ โอ้โหเนี่ยฮะมีไวน์ญี่ปุ่นนะครับ ให้ลองเลือกหลากหลายนะครับ
วันนี้นะครับเรามาถึงเมือง kawaguchiko นะครับ นี่ก็มาเที่ยวสวนสตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเก็บสตรอเบอรี่กินกันให้อ้วกแตกเลย <laughs> ทุกคนก็จะได้รับกรรไกรมาเซตหนึ่งนะครับ แล้วก็นมข้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องตัดจากตรงก้านนะครับ แล้วก็ต้องกินเฉพาะลูกที่เป็นสีแดงล้วนนะครับ ห้ามเหลือนะครับ คุณลุงเมื่อกี้เขาสั่งเอาไว้ เวลากินทั้งหมด 30 นาทีนะฮะ เดี๋ยวต้องรีบกินกันเลยนะฮะ หวานหอมแล้วก็เปรี้ยวน้อยมากเลยครับ อร่อยนะ บางคนชอบจิ้มนมข้นทานแบบ จริงๆผมไม่ได้ชอบทานหวานมาก เท่านี้ก็หวานมากพอนะ หวานเจี๊ยบเลยครับเนี่ย นี่นะฮะ ลูกก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ หวานอร่อยมากเลยฮะ เมื่อกี้ลุงเจ้าของสวนนะฮะ เขาก็บอกว่าเนี่ย วิธีเก็บสตรอเบอรี่ที่ดีก็คืออันที่มันมีขั้วนะฮะ ไม่ใช่ขั้วนะครับ ใบมันชี้ขึ้นฟ้าประมาณนี้อร่อยนะครับ ไอ้ที่มันตกมายังแบบประมาณนี้ก็คือยังไม่ค่อยพร้อมนะครับ โอเคสีด้วยแต่นี่ เขาบอกให้ดูใบนะครับ ถ้าชี้ขึ้นฟ้าแสดงว่าหวานอร่อยครับ พร้อมทานครับ ตอนนี้นะครับเกียร์อยู่ที่ kawaguchiko นะครับ แล้วก็อยู่ที่โรงแรมคาเนยามะไมเอ็นนะฮะ เป็นหนึ่งในโรงแรมที่ต้องบอกว่าโหแบบดูจะคลาสสิกผสมกับ modern แล้วก็เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างใหญ่นะ ถ้ามากับ Family นี่ผมว่าเหมาะสุดๆเลยนะฮะ ที่นี่นะครับมีทั้งออนเซ็นนะฮะข้างบนนะฮะนี่บนดาดฟ้าสุด แล้วก็มีออนเซ็นอยู่ข้างล่างด้วย และตัวออนเซ็นข้างบนเนี่ยสามารถเห็นภูเขาไฟฟูจิได้ในวันที่อากาศดีๆ วงเล็บนะฮะเดี๋ยวตามกันมาดูนะครับที่นี่เนี่ยเวลาเรามาที่โรงแรมฮะเขาจะมีคูปองอันหนึ่งให้เนี่ยสำหรับมาชิมชาแล้วก็ชิมเค้กนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่าสวยขนาดไหน ขนมก็ธรรมดาฮะชาพอใช้ได้ <laughs> ที่นี่นะครับยังมีให้บริการวาดรูปนะครับ ถ้ามาครอบครัวนี้มีศิลปินจากญี่ปุ่นนี่วาดให้เลยนะฮะ ว้าวนี่นะครับรูปเมื่อสักครู่ที่วาดมานะครับ
ในโรงแรมก็มีเล้านะฮะมาญี่ปุ่นก็เดี๋ยวต้องลองชิมไวน์ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ นี่ฮะ มีทั้งสาเกมีทั้งไวน์นะครับไม่ธรรมดา Sparkling Wine จะเป็นสาเก Orange Wine บรรยากาศในเล้านะครับ นี่ฮะ จิบไวน์ชมวิวไปนะครับสวยงาม ยกเว้นนะครับ club lounge เมื่อกี้ครับก็ยังมีไวน์เลาส์อีกนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีไวน์อะไรบ้างนะครับนี่นะครับไวน์เลาส์เขานะครับทั้งหมดนี่นะฮะดื่มฟรีนะครับสามารถกดดื่มเท่าไหร่ก็ได้นะครับสุดยอดไหมล่ะครับ นี่ ให้ดูว่าบรรยากาศเลาส์ สำหรับไวน์เลาส์นะครับ โอ้โหนี่ฮะ มีไวน์ญี่ปุ่นนะครับให้ลองเลือกหลากหลายนะครับ นี่นะฮะ ทั้งหมดนี้ดื่มฟรีนะครับกดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จะ wine tasting wine with Gear ก็ไม่ไหวนะครับมาเที่ยว ไม่เคยรู้จักยี่ห้อนะครับแต่เดี๋ยวจะลองจากตัวนี้ก่อนเลยยามานาชิไบเล่นะฮะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแต่ได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู นี่กดอย่างนี้นะฮะก็จะให้มาไวน์อยู่ประมาณนี้ นี่นะครับแก้วแรกนะครับเดี๋ยวเรามาชิมดูว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
ก็ไหนๆมาเที่ยวฮะ Wine with Gear ก็ต้องรีวิวไวน์หน่อยนะครับไวน์ญี่ปุ่นนะครับ เป็น blend อะไรสักอย่างที่ ออกหวานนะฮะกลิ่นบางๆแล้วก็มีเป็น red fruit นะครับสตรอเบอรี่ราสเบอรี่ แปลกๆนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมดูแต่มีโอ๊กนะฮะเมื่อกี้ดมไปมีโอ๊กแต่หวาน fruit forward น่าจะเป็นไวน์ราคาไม่ได้แพงหรอกครับเขามาให้ test กันสนุกๆนะฮะ ทานินบางมากครับ เปรี้ยวนำครับแล้วก็ body ไม่ได้ body บางๆเลย
นี่เราจะมาลอง Pinot Noir ญี่ปุ่นกันนะฮะ Pinot Noir ตัวนี้นะครับชื่อ Chartreuse Belle Forest นะครับมาเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่า ต้องบอกว่าเกิดมานะฮะยังไม่เคยเห็น Pinot Noir สีนี้เลยนะฮะมันไม่ใช่สีไวน์แดงอ่ะมันเป็นสีชาอูหลงแล้วมั้งเนี่ย <laughs>
กลิ่นนะฮะมันก็มีเหมือนแบบ มีความ Pinot Noir มีความเป็น gamey นิดนึงนะครับ ราสเบอรี่บางๆมากเลยครับแล้วก็สีอย่างที่บอกฮะสีมันไม่ใช่อ่ะแต่ลองชิมกันดูก่อนครับเผื่ออร่อย
แถบนี้จะเป็นไวน์ออกหวานหมด จะมี Shine Muscat เดี๋ยวดูซิ
ต้องบอกนะครับว่ากลิ่นเนี่ย บางแล้วก็รสชาติก็บางด้วยครับ เมื่อกี้ชิมไปแค่ 2 ตัวเองฮะ รสชาติยังไม่ผ่านนะผมว่าถ้าถามแล้วเนี่ย winemaker ที่เมืองไทยอะครับ winery เมืองไทยยัง อร่อยกว่าที่นี่ฮะ <laughs> มานะครับ เดี๋ยวเรามาลองตัวที่เขาบอกว่ามันเป็น full body กันนะครับ นี่นะครับลาฟิวยามะโซวิยองนะฮะ ยามะแปลว่าเขาโซวิยองก็คือโซวิยองแห่งขุนเขานะครับ จากมารุกิ Winery นะครับ จะเป็นตัวแรกเลยที่เป็น full body red ของที่นี่นะครับ โอเค เรามาลองกันนะครับ full body นะฮะ สีจะเป็นยังไง สีอย่างนี้เหรอครับเนี่ยจะ full body ใสมากเลยครับ มา เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า Actually not bad นะครับ แต่ full body ไหม ไม่ใช่ครับ ถ้าพูดก็ยังต้องเป็น medium body อยู่ not bad แต่ ยังไม่ใช่ฮะทานินเบามาก plummy watery นะฮะ ออกกลิ่นหอมหวานนะฮะ สไตล์คล้ายๆแบบลูกอมอะครับ แปลกๆดีแต่ actually not too bad ตัวถัดมาที่เกียรจะลองนะครับ เขาบอกตัวเนี้ย เป็น original นะครับไวน์ของที่นี่ฮะ โรงแรมนี้เลยนะครับคาเนยามาเอ็น original wine ไกฟูไคเซรูชนะฮะ เป็นเมอร์โลนะครับ ถนัด คาเบเนซูยอง เป็นบอร์โด blend นะครับ ลองมาชิมกันดู ปึ๊บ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  ดูสีนะครับ ดูสีก่อน สีก็มาทรงใสๆเหมือนเดิมนะครับ แต่เข้มกว่าตัวอื่นนะฮะ ดูสีจะ full body ไหม มันมีความแบบ leathery นะกลิ่นออกมีกลิ่น gamey สาบๆนิดนึงนะฮะ เป็นสายที่ดีเนาะ มีกลิ่นโอ๊ก วานิลาไหมนะฮะ เริ่มเหมือนบอร์โดขึ้นมานะครับ แต่ก็ผมว่าอาจจะเป็นทรงสไตล์การ winemaker ที่นี่คือ ออกมาบางๆ หอมๆ อาจจะเหมือนวิสกี้เขานะครับ ที่ออกบางๆ หอมๆ ไม่ได้แบบถึงกระหนักนะฮะทานินเต็ม 10 ก็อาจจะให้อยู่ประมาณ 6 เองนะฮะ ค่อนข้างบาง นะครับ โอเค รสชาติตัวนี้เริ่มมี black fruit ผสมกับ red fruit เข้ามานะครับ ก็เป็น sign ที่ดีนะครับ เพราะว่ามันมี Cabernet Sauvignon ด้วย นะครับ แต่กลิ่นที่ผมว่าไม่ได้กลิ่นจากตัวนี้เลยก็คือเป็น Cabernet Sauvignon แบบมี herbaceous นะฮะ คือแบบเป็นกลิ่น green bell pepper ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เดี๋ยวเรามาลองนะครับไวน์ขาวตรงนี้กันนะฮะ มีอะไรน่าสนใจ มี Shine Muscat ด้วยนะองุ่นทำมาจาก Shine Muscat จะอร่อยขนาดไหน น่าจะออกหวานนะฮะ แล้วก็มีอันหนึงก็มียูสุนะฮะ ยูสุไวน์เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับผม เรามาเริ่มจาก Shine Muscat wine ก่อนนะครับ ดูสีนะฮะ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ สีมาใสเหมือนเดิมนะฮะ ออกหวานนะเหมือนคุณเคยกินเยลลี่แบบยี่ห้อโยโย่ไหมฮะ เหมือนเยลลี่ยี่ห้อโยโย่เลย <laughs> สนุกดีครับสนุกดี นี่นะครับต่อมายูสุไวน์ต้องลองนะครับ ยูสุไวน์จากมารุกิไวนารีนะครับ นี่ออกมาแล้วไวน์ยูสุฮะ สีดูเหมือนจะดีกว่าไวน์ที่ทำจากองุ่นจริงๆซะอีกฮะอย่างน้อยก็เป็นสีออกแบบ green lemon แล้วนะฮะ กลิ่นเหมือนยูสุผสมกับจินโทนิกครับ มาชิมกันดีกว่านะครับ <coughs> ไม่ผ่านนะกลิ่นเหมือนแบบน้ำยาล้างจานนะครับ แล้วก็ bitter แบบขมปลายนะครับ no ไม่ enjoyable เลย เอามาให้โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะ ไม่น่าจะแย่นะครับสำหรับโซบิยองบลองนะครับ นี่ครับโซบิยองบลอง 100% นะฮะ ไม่น่าจะพลาดนะครับโดเมนชาร์เทเรสนะฮะคัตสึโนมา โซบิยองบลอง นี่ ไวน์ออกมาแล้ว ดูสีนะครับ ดูสี สียังทรงใสนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาชิมกัน เป็นโซบิยองบลองที่แบบทรงไม่สุกอะครับ ค่อนข้างดิบ ยังมีกลิ่นออกเขียวๆนะฮะ คล้ายๆยาไซรัปเวลาแบบสมัยเด็กๆเราทานนะ ยาแก้หวัด แก้เจ็บคอครับผม โอเค not bad นะครับ แต่ถ้าบอกว่าอาจจะเทียบพอๆกับโซวิยองบลองจากนิวซีแลนด์ขวดที่เมืองไทยสัก 500-600 บาท หรืออาจจะถูกกว่านั้นอีก นะฮะ ไม่ได้ดีขนาดนั้น สุดท้ายนะครับ Wine with Gear ต้องมาจบนะฮะ ด้วยอาซาฮีแบล็กเบียร์นะครับ อร่อยแบบมาตรฐานชัวร์ครับ นุ่ม หอม coffee นี่นะครับ อยู่ชั้น 7 นะครับ ห้องเราก็เปิดเข้ามานะครับ เข้ามาจะมีที่ให้เก็บรองเท้าวางรองเท้าสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะฮะ นี่ฮะ มีที่ให้นั่งเปลี่ยนรองเท้า ตู้เสื้อผ้ากว้างขวางนะฮะเนี่ย ห้องน้ำกับห้อง ขอโทษนะฮะ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำแยกกันนะครับ นี่นะฮะ วิวของที่ห้องนะครับ อันนี้เป็นห้องแบบ Sunry Comfort นะฮะ 3 เตียงนะครับ ถ้ามา 3 ท่านสามารถนอนได้นะครับ ห้องนี้ นี่นะฮะ เดี๋ยวพามาดูวิว วิวของห้องจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามองไปทางซ้ายนะครับ โดยปกติเราจะเห็นภูเขาไฟฟูจินะฮะ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตของรูปปีที่แล้วที่มาเที่ยวให้ดูนะครับ ว่าวิวสวยขนาดไหนนะครับ ความกว้างห้องโดยรวมก็ประมาณ 40 ตารางเมตรนะครับ อันนี้เรามีออนเซ็นนะครับ ส่วนตัวอยู่ในห้องนอนเราเลยนะฮะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ นะฮะ ตรงนี้เป็นห้อง แปรงฟันนะครับ ล้างมือธรรมดานี่ ก่อนเราจะไปออนเซ็นก็จะมีห้องอาบน้ำนะครับ เอาละเรา เปิดมาฟูด ออนเซ็นนะครับ ส่วนตัวอยู่ในห้องนอนเราเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะ ถ้าวันไหนนะครับ หมอกไม่เป็นอย่างนี้นะฮะ วันนี้มาค่อนข้างเย็นนะ อุณหภูมิประมาณ 12 องศานะครับ เราก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยจากตรงนี้เลย สุดยอดไหมล่ะครับ สบายจริงๆครับผม แช่ออนเซ็นอุ่นๆอยู่ในห้องตัวเองนะฮะมันสบายเหลือเกินครับ เราจะเริ่มด้วยอุนิกับไข่หวานก่อนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเหล้าบ๊วยนะครับที่มากับออเดิร์ฟนะครับ
น่าจะขอเพิ่มก็ได้นะ
ว้าวเป็นรูป ภูเขาไฟฟูจิเลยนะครับเนี่ย Main course เป็น Japanese Wagyu นะครับ
จานนี้หมดแล้วก็ของหวานแล้ว
ในส่วนของคืนนะครับ ก็มีโชว์กลองนะครับกลองไทโกะนะครับกลองสงครามนะครับ ตอนคืนนะครับก็จะมีบิงโกให้เล่นนะครับ
お72 番、
ที่ เราก็มีของรางวัลแจกนะครับเนี่ยที่โรงแรมนะฮะ
お72 番、ビンゴです。それでは特賞の網枕を差し上げます。はい、おめでとうございます。4番、B、14番。
นี่นะครับมิโซะซุปยังมีหอยให้ตักใส่ได้เองเลยนะครับในซุปเนี่ย ตักเท่าไหร่ก็ได้ครับเมื่อสักครู่นะครับที่เห็นกันเยอะๆนะครับตอนนี้ก็ตักมาเหลือประมาณเท่านี้นะครับนี่ น่ากินไหมครับอาหารเช้าของโรงแรมนี้
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านฟูจิยาเบียร์นะครับ ที่ kawaguchiko ครับ ร้านก็สไตล์คล้ายโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะครับ อาหารก็เป็น Japanese Western นะครับ แล้วก็มีเบียร์สดที่ผลิตจากที่นี่เลยนะครับ ให้ทานกันเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ว่าเป็นไงนี่มีเพลงแบบ live jazz ด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากเลย โล่งนะครับ ถ้ามากลุ่มเพื่อนมากับ Family นะครับ ดีมากๆเลยครับร้านนี้ เบียร์ครับ เบียร์สดครับ
วิวจากโรงแรมนะครับภูเขาไฟฟูจิ fujisan สวยมากเลยวันนี้เผยโฉมให้พวกเราดูแล้ว เย่
เห็นวิวภูเขาไฟ fujisan นะครับ จากในห้องพักของเราเลยทีเดียว
อันนี้อาหารวันที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมบุยาเบสกันนะครับ นี่เริ่มจาก scallop ก่อน ซีฟู้ดของสดครับ ซุปก็กลมกล่อมดีครับ อร่อยดีครับ